กอลทุกคน <c oughs> <S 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 ไอ<ห>้กอลมันมันมันกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเดอ <S 2> <S 2> <S ้อเมื่อนี้จำปลากระชี้าทุกคนเหล่าธงหาคุดกระปูกระแปงหาคุดตามธงไวธงหน้าเนาะไปเบิ่งกันเด้อทุกคนเนะาะว่าจำปลาชิคุดได้ยา่างกินแดงแล้วเหมยเนาะ ไปหาบช่วงกันด้วยจ้ะทุกคนดิ้งเกลยนจ่นนะตอนนี้กะได้ไม่ได้อยูซีม่งแรงแล้วไปไปะยางไปเคลียร์กันเลย ตอนนี้ไม่ได้เขียดจากโตอยัเนะน้องเซนดีกถ็ถือคูถือคูยางตามอ่ายอยู่น้องพ่กระกมันมันมันนีเหากแก พ่อกับปูโตที่หนึ่งแดงแล้วทุกคนเนะาะแซฟกับ,บครูได,ด้ดูกับปูโตรแรกนะเอ่อแซฟจะครูดย้ยเป็นโตทัมนะิตนะพูดเตืน่นกับเพาะเลยไปเขี้ตบปูหนา้าของปูหนา้า ถึงอยู่บ้านะฮูกระฟูนะพ่อเดี๋ยวบ่ไอ้พ่อครบมือเด้เซน,นีได้พ่อเดี๋ยวบา ตัวนี้เขากับโอกับปูเหรอน,นี่นี่เห็นบ่เคียวเียมันขึ้นมากปูหน้ากับจ๊บบ่บอ่ออกระปูเน,นี่ยนะกระนังเคียย์อยู่ทุกคนเลยออว่าออกมาออกมาขึ้นมาขึ้นมา ไปขุดกระปูได้ที่บดีเนาะยนาะม่ดูกคนดินแข็งแข็งกระปูกแข็งคือกันแข็งว่ะว่าอะไรกระปูตาบอดกระปูใหญ่บอนกระปูตาหลอดตาบอดซ้องขางอ่ะเป็นไงอ่ะเฮ้ยได้ไหนี่มันมาย่อมขึ้นมาจ้่หมบิ๊กบิ๊กอี๊จะถือจะถือบ่ใช่ใช่ครับ กูปุกกระปูกทุกคนตัวที่สองใส่เขาคู่ห้าเดียบลอยแล้วในสองตัว huh ้คุ้มกระปูอีกแล้วมือชิมานอบูสน้อชิเดี่อกรบอยู่บอกรูปดูปถูกใส่ขอบันเดียบกกระปูแล้วจ้าตัวที่สามจ้าแต่กระปูตัวที่สาม มือนีมานสามโตเดี๋ยวน้ทุกคนกระปูนะดีกระังเคี้ยงจะงามเพิ่เคียขึ้นมาเคียขึ้นมามบกบวกกับจ้ามันหยันหนีมือหยานหยานไมหนีปลูกเลยเจ้านึ่งจำเห็นโอ้เสีย เอ๊ยดึงึ้นมากเลยอ่ะเฮ้ยเจ๊ดับเจ้าปูดูนี่แม่ดับเลยดีกระปูทุกคนนะกระปูไงกระปูเฮอรเลยกระปูตัวที่สี่เลยจ้าทุกคนนี่เซนี่อร์จกอะดุจกไหนบ่เฮ้ยเออแม่จิเอาเสียมเคลียผุ่งออกมาแล้วกระปูนะ โ่ได้โคบเนะได้เด้กระปูเอ้ยฟืนอยกออกมาเดยวเจวขินแดงอยู่เด้อสีตัวเด้วพอเจวเด้วหนึ่งสองสามสีตัวมาหาโตแมเนบ่เี้กระปูนาไม่ใช่จับเลยอ้าวกิด่องจัลบ้องเบิ้งเกิด้มันม่หนีมือจ้าอ่า เอาใช่เจคู่นี่ยเจล้างเล้งสีเลย <ไป S 1> สีสโตแล้วไปฟาดไปบนงีีที่หาเจนี่โบ <c oughs> จับปไปารืให้อ่ายจับเอาอ่ายจั <c oughs> บเอาโบจับกับเสียมเกียขึ้ยนมาใครมึงเห็นชุนียา่านตน่าเมนอ่ะ เออตัวแม่กับมี่ใครเอ้ยฮฮอกบปูนะมันจะกบเันหนีเดี๋ยเข้าคุดมีกบสอนกระปูกระปูเข้เาขืนไม่แล้วนะแต่วายเนี้กบเนงกบแย่ก๊บมันโดดออกอี บูาโต้ง่ายข้างน้นะเฮ้ยเด็กอบทุกคนเด็กอบมัมันมัวิงมวนบมบ่โอ้นี่นี่นี่เด็กกอบมนมันกบไก่เด็กทั้งกระปุยทั้งกรอบแล้วทุกคนไดคุ้มเดียวนะ ครับคุ้นไปทั <sk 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 ้งี้นะจันแตากับพ่อกระปูกรเนี่ยกับคอยพ่อโกมนะอีอ่ะฮักขามันฮักขามันฮักขาฮขาอะฉันนี่อะฉันนี่แก๊ปโกบยี่ไ่เคยเห็นกบอีมัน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 อาจเออสิโอ้ยมันกบจะปลาคุ้นมัอนี่จะปลาก็ได้ กระปูเลยก็กบแล้วก็กวกหอยแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวจะถอกใจทั้งสีใถ่เบื้องด้วยหาอยู่หากินฟังแล้วทุกคนเนาะบรรัวล้ยยังได้แต่บากับพ่อกินแดงอยู่สำหรับขบผ้าวบใหญ่เนาะกระปูนี่ก็เพื่อชิคุดหอดเนาะทุกคนเนาะเลิอกะอกะเลกดินกะแกนแด่เท่านี้ก็ถือว่าดีอย่าใจทุกคนมนัมนมันมันด้ทั้งหอยท,ทั้งก๊บทั้งกระปู Etya <tries> mwen